สวัสดีครับทุกคนวันนี้เช่นเคยพี่ทอมจะพาน้องๆมาเข้าครัว ซึ่งวันนี้พี่ครึ้มอกครึ้มใจพี่จะทำน้ำยาขนมจีนป่าใส่ตีนไก่ด้วยนะทุกคนเนี่ยตีนไก่ไปซื้อมาแล้ว แล้วก็จะทำด้วยน้ำยาปลาเนี่ยเขาเรียกปลาอะไรเนี่ยปลาสีแดงๆเนี่ยเรียกไม่ถูก ก็มีข่าแล้วก็ตะไคร้และต้นหอมแล้วก็มีขาดไม่ได้เลยกระชายแล้วก็ลูกชิ้นปลาเอาที่ตามใจชอบ แล้วก็ผักชีครับผมทีนี้เราก็ไปดูวิธีทำกันเนาะก่อนอื่นเลยทุกคนเราก็ต้องเตรียมเนาะเตรียมเครื่องปรุงเนาะเครื่องปรุงคือว่าเอาน้ำใส่กระทะแล้วก็ใส่พริกแห้งลงไปแล้วก็หอมแดงกระชายตะไคร้ใบมะกรูดข่าลงไปเลยครับผมพอเราต้มน้ำหม้อนี้ให้เดือดเราก็เอาปลาที่เราเตรียมไว้อะลงไปต้มพร้อมกันเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราไปทำกันเลยเนาะในขณะที่เราต้มปลาเพื่อให้มันสุกเราก็จัดการต้มตีนไก่ของเราไว้ด้วยครับผมแต่ว่าอย่าต้มนานนะตีนไก่ต้มประมาณ10นาทีครับผมเพราะหลังจากนั้นเราก็จะมาแกงรวมกันกับน้ำยาขนมจีนของเราไงนี่ไงทุกคนปลาที่เราต้มสุกแล้วเราก็ไปโขลกรวมกันเนาะใส่ครกโขลกรวมกันพอมันแหลกบุบๆครับผมกับรวมกับพริกกับหอมแดงกับอะไรอีกล่ะพริกหอมแดงแล้วก็กระชายครับผมนี่ไงเสร็จแล้วพอเราตำปลากับกระชายเสร็จแล้วเราก็จะมาแกงในหม้อที่เราต้มน้ำปลาเอาไว้ไงทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะนี่ไงทุกคนพอเราแกงมาได้สักพักเนาะน้ำมันเริ่มเดือดละก็จะประมาณนี้ครับผมก็จะประมาณนี้เนาะน้ำมันเริ่มเดือดแล้วเราก็แกงไปสักพักครับผมให้มันกระชายมันสุกให้เนื้อปลามันสุกอะไรเราแกงไปสักพัก
เมื่อเราแกงได้มาสักระยะเวลาหนึ่งแล้ว ลูกชิ้นที่เราเตรียมไว้ก็เทลงไปเลยจ้า เทลงไปเลย
เมื่อเราแกงมาสักพักคิดว่าลูกชิ้นมันสุกแล้วเราก็ใส่ตีนไก่ที่เราลวกไว้แล้วลงไปเลยครับแต่ว่าอย่าแกงนานนะเพราะตีนไก่เราลวกไว้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราก็ลองชิมดูนะครับผมแล้วก็ปรุงรสเลยปรุงรสมันก็จะมีน้ำปลาร้าต้มสุกเนาะพี่ทอมใช้ของไม้แล้วก็น้ำปลาครับผมถ้าใครชอบชูรสก็ใส่ลงไปถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่จัดไปตามสะดวกขั้นตอนสุดท้ายเมื่อเราปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่หอมแล้วก็ผักชีที่เราหั่นไว้ลงไปเลยครับผมใส่ลงไปบุมบัมบุมบัมบุมบัมลงไปเลยแล้วก็แกงต่อไปจนกว่าผักมันจะสุกเนาะ นี่ไงทุกคน น้ำยาป่าขนมจีนตีนไก่ของพี่ก็สุกพร้อมที่จะรับประทานแล้วนะ เห็นไหม มันยุมมี่มากเลยนะทุกคน ตีนไก่ชิ้นๆ ลูกชิ้นปลาเอย โอ้ย เครื่องแน่นมากทุกคน พี่ทอมขอตัวไปรับประทานก่อนนะครับ นี่ไงทุกคน เมื่อเสร็จแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แต่มันน่ากินมากนะทุกคน มันน่ากินมาก เพียงแต่พี่ทอมไม่ได้มีตีนไก่มาโรยหน้า นี่ไงก็เอาตีนไก่มาโรยหน้าสักนิด เห็นไหม น่ากินมาก เดี๋ยวพี่ขอตัวไปทานก่อนนะครับ
พี่ทอมจะลองชิมดูนะทุกคนว่ามันจะอร่อยไหมนะ ฝีมือตัวเอง อร่อยมากเลยทุกคน ไม่อยากจะชมตัวเองนะว่าตัวเองทำอาหารลาวได้เก่งมาก ลูกชิ้นคำๆ กินผักแพวก็อร่อยดีนะทุกคน กินกับผักแพว